วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีนะจ๊ะเพื่อนๆพี่น้องชาวสล็อตทุกคนก็เดี๋ยววันนี้มาจัดเกม Shaolin Soccer นะคะเกมนี้ก็เป็นเกมสล็อตของค่าย พี จี นะคะเพื่อนๆอ่ะไปอย่างไวเลยนะทุนมา สองพันแปดสิบ บาทท่านผู้ชมขอปรับ bet เป็น ห้าสิบ นะคะวันนี้ทุนน้อยนะคะ สองพันแปดสิบ นะป่ะ auto สามสิบ รอบค่ะเพื่อนๆโอ้โหดอกนี้แปลงร่างไปเลยสิคะสองร้อยสี่สิบ บาทนะอ่ะท่านผู้ชมก็เดี๋ยวขอฝากโปรโมชั่นดีๆกับทางเว็บเราหน่อยนะคะ ifm เก้าเก้า นะคะ ใครสนใจนะคะสมัครนะคะสมาชิกใหม่เอาไปเลยโบนัส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะยอดฝากแรกค่ะครั้งต่อไปได้โบนัสอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะคืนยอดเสียเกมให้ทุกประเภท ห้าเปอร์เซ็นต์ จ้าฝากถอนโอนไวที่นี่ที่เดียวการันตีความปังแน่นอนปังปุแบบนี้เลยท่านผู้ชมโอ้โห เข้าแบบไม่ต้องรอฟรีเกมเลยนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะมาจบที่ แปดพันสามร้อยยี่สิบ บาทนะคะโอ้โหได้แบบนี้มากับทุน สองพัน นะคะมีตังกลับบ้านเป็นหมื่นก็ดิฉันขอตัวก่อนนะจ้าวันนี้จ้า